ขอบคุณค่ะหกสิบบาทเงินทอนค่ะ โอเคคิวที่ห้าสิบแปดเขาสั่งหนังไก่อ่ะ ประมาณห้าสิบบาท
ไปก่อนได้
ไม่เขาอยากกินโอ้ย
สั่งไว้ก่อนไหมคะแล้วเดี๋ยวคุณแม่แวะมาเอา
ไปก่อนได้
ไม่เขาอยากกินโอ้ย
สั่งไว้ก่อนไหมคะแล้วเดี๋ยวคุณแม่แวะมาเอา
ใช่ ถ้าเราสั่งใหม่เหรอ
หนังไก่ สองถุงเปิดให้หน่อยเดี๋ยวน้องมาเอา ค่ะจ่ายตังค์แล้วเขียนด้วยขอบคุณค่ะเอาคิวมาด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึง มันไม่ได้ลวกมานานแล้วไง อันนี้ของเรา ไม่เก็บยังไง เอาเออใส่แล้วแม่ค่ะ ค่ะ อันนี้คิวที่ห้าสิบสองได้แล้วค่ะเห็นไหมคะที่ผมส่ง กระดูกหมดแล้ว
โอเค
อายี่สิบนะคะ
ค่าหนังเท่าไหร่นะคะสี่สิบ
สาม
สามสิบนะ
สามถุง
สามถุง
สามถุงเลยคุณพระ
ได้แล้วค่ะ ทิชชู่หยิบด้านหน้าเพิ่มได้นะคะ วันนี้มาช้าเนอะ หนังก็ได้ ดีหนูขโมยไปกระบอกน้องให้ ขยับให้น้องน้องไม่มา
กินเบียร์ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันเลยจ้า ขอบคุณค่ะน้องมามาวันนี้เอาค่ะ
เอาแปด
เอาเพิ่มอีกอันได้ค่ะ
อันนี้จ้า หกสิบ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เอาอีกชุดนึงนะคะ
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหกสิบบาทเงินทอนค่ะ ตรงนั้นคิวที่ห้าสิบแปดเขาสั่งหนังไก่อ่ะ เอ็ดหนังไก่ใช่ไหม หนังไก่สี่สิบอ่ะใช่แล้ว เดี๋ยวลืม
อันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เลยอ่ะพี่ค่ะ
ต้องรอเหรอคะ
ค่ะ
ต้องรอเหรอคะ
ต้องรอค่ะเหลือกระทะสุดท้ายแล้วหนังไก่ค่ะหมดทุกอย่างแล้วค่ะ เหลือแต่หนังไก่จ้าเอ็นก็หมดแล้วจ้า
เอ็นก็หมด
ไม่เหลืออะไรแล้วแม่
แล้วเหลืออะไรที่กินไม่ได้
เหลือแต่ในกระทะค่ะ ชุดสุดท้ายสุดท้ายแล้ว
รู้แล้วอีกนานไหม
อีกนานไหมเอ่ยประมาณยี่สิบนาทีอะค่ะ
นาน ชิมก่อนแล้วกัน
ของคุณพี่
ได้
อากล้องค่ะ
ให้เขาไปเลยค่ะ หมดทุกอย่างแล้วจ้า
นานไหมคุณ
อีกนานไหม
ไม่เกินสิบก่อนได้
ไม่เขาอยากกิน
โอ้
อ๋อ
ยขอโทษ
สั่งไว้ก่อนไหมคะแล้วเดี๋ยวคุณแม่แวะมาเอา